นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เกือบ สิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็เราก็เรียกร้องกันมานะครับ ตั้งแต่ พฤษภาปี หกสาม นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้านะครับ พฤษภาปี หกห้า แล้วนะครับกำลังจะเข้ามิถุนาก็จะครบ สอง ปี หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ เรื่องของเงินชราภาพเราก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ วันนี้พี่หมอแบบว่ามาทำนะครับ เมื่อวานทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใช่ไหมฮะ ว่าถ้าส่งมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีจนถึง ห้าสิบห้า ปี แล้วมาเสียชีวิตที่ ห้าสิบห้า มีเงินนะครับ ส่งมอบสู่ทายาทเท่าไหร่ฮะ เกือบ เก้าแสน นะครับ ตอนนี้มาดูมาตรา สามสิบเก้า บ้างนะครับ มีคนถามนะครับ หลังจากที่ พี่หมอแบบว่าทำมาตรา สามสิบสาม ออกไปนะครับ ก็มีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วมาตรา สามสิบเก้า ล่ะครับพี่หมอนะครับ มีคุณจิมนั่นเองนะครับ ถามพี่หมอเลยมาทำนะครับ ก็คำนวณง่ายๆฮะ ก็คิดหลักแบบนี้นะครับ จะพูดเร็วๆนะครับ เผื่อว่าใครอยู่มาตรา สามสิบเก้า แต่ไอสิ่งที่พี่หมอพูดเนี่ย มันเป็นแค่การสมมุติตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ซะทุกคนนะครับ ได้เท่าไหร่ฮะ ก็พี่หมอคำนวณแล้วนะครับ ได้ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคิดยังไงนะครับ คนมาตราเท่าไหร่ฮะ สามสิบเก้า เนี่ย มีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ การจะเข้ามาตรา สามสิบเก้า ได้ต้องขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ ว่า อยู่ดีๆจะเข้ามาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้ สมัครมาตรา สามสิบเก้า ต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตราเท่าไหร่ฮะ สามสิบสาม มาก่อน ใครเข้ามาแล้วช่วยพี่หมอทักทายหน่อยสิครับ พี่หมออยากจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่าเมนได้ไหมนะครับ ช่วงนี้แบบ YouTube เมนได้ไม่ได้บ้างนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ คนจะเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับ ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน ต้องเป็นอย่างน้อยนะครับ สิบสอง เดือน กฎหมายปัจจุบันนะครับ ในตัวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คนจะเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับ อันดับแรกต้องเคยเป็นมาตรา สามสิบสาม มาก่อน อย่างน้อยกี่เดือนคุณแจ็คไหนลองพิมพ์หน่อยซิ นะครับ กฎหมายปัจจุบันกำหนดว่าคนที่จะเข้ามาตรา สามสิบเก้า ได้ ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว กี่เดือน มีใครตอบได้ไหมฮะ นะฮะ กี่เดือนครับ คนจะเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้ ต้องอยู่มาตรา สามสิบสาม มาแล้วกี่เดือน ใครตอบได้ไหมฮะ สิบกว่าคนนี้ นะฮะ <laughs> จริงๆพี่หมอแบบพยายามจะทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพทั้งหมดนะครับ มีใครรู้ไหมฮะว่าคนที่จะต่อมาตรา สามสิบเก้า ต้องอยู่มาตรา สามสิบสาม เขากำหนดไว้กี่เดือนทราบไหมฮะ ทราบไหมเอ่ยนะฮะก็ สิบสองเดือนถูกต้องครับคุณ คุณแก้วใส เอ๊เห็นไหมมีคนตอบที่แบบแตกต่างกันมากเลยครับ คุณ เขื่อนแก้วใช่ไหมฮะแก้วใสตอบว่าสิบสองคุณแจ็คตอบว่าหก <laughs> ใครถูกฮะสองคนมีคนถูก <laughs> สองคนมีคนถูกนะครับเดี๋ยวพี่หมอเฉลยนะฮะอันนี้คือตัวเลขนะครับที่พี่หมอคำนวณนะครับคำนวณจากอะไรจากคนอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะครับส่งมาตรา 39 มาแล้วอย่างที่คุณแก้ว แก้วขวัญแจ้งนะครับก็คือต้องส่งมาแล้วสิบสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเงินอะไรบ้างนะครับมันจะมีเงินชราภาพที่สะสมนะครับ คำนวณตามนี้ฮะหนึ่งปีแรกนะครับ หนึ่งปีแรกของมาตราสามสิบสามส่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับก็ คิดง่ายๆฮะก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคูณด้วย คูณด้วยเท่าไหร่ฮะคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเก้าร้อยนะครับคูณสิบสอง หนึ่งหมื่น แปดร้อย นะครับอันนี้คือเงินชราภาพสะสมก้อนแรกของคนมาตราสามสิบสามนะครับสิบสองเดือนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ สามสิบสี่ปีที่เหลือนะครับ ก็เอาตัว ที่ส่งในสามสิบสี่ปีที่เหลือฐานเงินเดือนของ มาตราสามสิบเก้าคือเท่าไหร่ฮะ สี่พันแปดร้อย ถูกไหมฮะก็เอา สี่พันแปดร้อย นะครับคูณกับตัวยอดของตัว อะไรฮะ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากที่เขาส่ง เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยสามสิบสอง หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยแปดสิบแปดอันนี้ต่อเดือนใช่ไหมครับคูณด้วยสิบสองนะครับออกมาเป็นต่อปี นะครับต่อปีสี่ร้อย สามเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก สามสี่ห้าหกเลขจำง่ายมากเลยครับคนมาตราสามสิบเก้าจะมีเงินสะสมชราภาพอยู่ปีละ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ สามสี่ห้าหกอันนี้คือหนึ่งปีนะครับคูณไปนะครับ อายุยี่สิบเอ็ดถึงสามถึงห้าสิบห้า สามสิบสี่ปีนะครับคูณด้วยสามสิบสี่ นี่ครับมียอด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่ นะครับ นี่นะครับพี่หมอคำนวณไว้ในกระดาษแล้วนะครับอ่ะ ก็เอาสองตัวเลขนี้บวกกันนะครับหนึ่งหนึ่ง เจ็ด ห้าศูนย์สี่บวกกับอีกเท่าไหร่ฮะ บวกกับเงินของมาตราสามสิบสามอีก หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับบวกกับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์นะครับเป็นยอดเท่านี้ฮะ อันนี้คือคือยอดสะสมชราภาพของคนมาตราสามสิบเก้าที่อยู่มาตราสามสิบสามมาหนึ่งปีนะครับ ทั้งหมดสามสิบห้าปีนะครับคิดดอกเบี้ยอ่ะสามสิบห้าปีปีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาคิดแบบง่ายๆซึ่งมันไม่ได้หนีจากนี้นะครับอัตราทบต้นเราก็คูณไปนะครับคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับจะกลายเป็น แสนสามนะครับ ไม่ไม่ไม่เออโทษทีไม่ใช่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับเดี๋ยวคูณคูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ด นะครับจะกลายเป็น สองแสนหนึ่ง นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นี่ครับตัวเลขประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวเลขเงินชราภาพที่เขาจะได้นะครับถ้าเขาเสียชีวิตไม่ใช่เขาได้ญาติเขาได้ <laughs> ทายาทได้นะครับจะได้สองแสนเกือบสองแสนสองครับบวกอะไรอีกนะครับ ตัวนี้ก็บวกอีกบวกอะไรฮะถ้าเขาเสียชีวิตมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าค่าทำศพ นะครับเท่ากันก็คือบวกไปอีกห้า บวกไปอีกเท่าไหร่ฮะห้าหมื่น นี่ครับเป็นสองแสนหก นะครับ แล้วก็ค่าอะไรอีกอันหนึ่งฮะคนเสียชีวิตได้เงินสามอย่างถ้าเป็นผู้ประกันตนหนึ่งค่าทำศพ สองค่าสงเคราะห์การตายอันนี้คิดยังไงฮะ คิดจากเงินเดือนนะครับคิดจากการส่งนะครับถ้าส่งตั้งแต่ เอ่อน้อยๆนะครับอาจจะได้แค่ไม่กี่เดือนนะครับอาจจะได้หกเดือนแต่ถ้าส่งเกินหกสิบเดือนคุณจะได้เงินค่าสงเคราะห์การตายสิบสองเดือนนะครับสิบสองเดือนของ สี่พันแปดร้อย เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ถ้ามาตราสามสิบสามนะครับสูงสุดอยู่ที่แสนแปดแต่มาตราสามสิบเก้านะครับ อยู่ที่ตัวเลขนี้ฮะ ห้าหมื่นเจ็ด นะครับก็บวก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นี่นะครับ บวกกับตัวตะกี้นะครับสองอย่างแล้ว กลายเป็นสามแสนสามแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบหกบาทอ่ะคนที่อยู่มาตราสามสิบเก้านะครับในกรณีนี้คือต่ออายุยี่สิบปีอยู่มาตราสามสิบเก้ามาหนึ่งปีถ้าต่อมาตราสามสิบเก้าอีกสามสิบสี่ปี ถ้าเสียชีวิตได้ประมาณนี้ครับ <laughs> ใครมีคำถามอะไรถามได้นะครับอันนี้คือการคิดคำนวณเล่นๆ คุณแหม่มปิ่นเจ็ดนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าค่ะอ๋อครับมีใครอยู่มาตราอะไรบ้างฮะสิบเจ็ดคนพี่หมอทำไปแล้วนะครับเมื่อวานมาตราสามสิบสามได้สูงสุด แปดแสนกว่าบาทนะครับถ้าส่งมาตราสามสิบสามมาตั้งแต่อายุยี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า นะครับ ไม่ สวัสดีครับ นะฮะก็ อันนี้เป็นการทำนะครับทำเพื่อให้เอาลองมาลองคิดดูนะครับ ว่าแต่ละมาตราเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำตัวมาตรา สี่สิบ ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือคือตัวเลขนะครับของคนมาตรา สามสิบเก้า ในกรณี เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หนึ่ง ปีทำไมต้องเป็น หนึ่ง ปี เพราะกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ คือกฎหมายปัจจุบัน นะครับ ในอนาคต นะครับ พระราชบัญญัติฉบับใหม่นะครับ จะไม่สามารถหนึ่ง สิบสอง เดือนไม่ได้นะครับ ต้อง สี่ ปี สี่สิบแปด เดือนถึงจะสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับ อันนี้คือคนที่อยู่มาตรา สามสิบเก้า มาตลอด จากมาตรา สามสิบสาม เป็น สามสิบเก้า ครับพี่หมอ ใช่นะครับ ไม่สามารถอยู่ดีๆกระโดดมาโผล่มาเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้อัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับคนที่อยู่มาตรา สามสิบสาม หนึ่ง ปี สามสิบเก้า สามสิบสี่ ปีนะครับ ยอดประมาณนี้ฮะ ใครมีคำถามอะไรไหมฮะ ถ้าได้ตามที่พี่หมอบอกอายุห้าสิบห้าก็หมดหนี้พอดีเจ้าค่ะ <laughs> ต้องอันนี้ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา มาตรา สามสิบเก้า อยู่นะครับ ถ้าเสียชีวิต ขณะที่ไม่ได้เป็นมาตรา สามสิบเก้า จะได้แค่เงิน ชราภาพอย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่แค่ ประมาณ สองแสน นะครับ แต่อันนี้ต้องส่งมาทั้งหมด สามสิบ สามสิบห้า ปีนะครับ สามสิบห้า ปีนะครับ อันนี้คือตัวเลขแค่ตัวเลขสมมุติเองฮะ ก็ขอให้หมดหนี้นะครับ คุณแหม่มปิ่นเซเว่น แหม่มปิ่นเจ็ดอ่ะ คลิปนี้พี่หมอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พี่หมอจะทำคลิปลักษณะแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็มาดูกันนะว่าแต่ละมาตราได้ยังไงเท่าไหร่บ้าง สวัสดีครับ